อย่ามัวแต่รอวันพรุ่งนี้ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด คำพูดนี้มันไม่ใช่แค่ประโยคสวยหรูที่ลอยอยู่ในอากาศ แต่มันคือการเขย่าหัวใจเป็นดั่งระฆังที่ดังปลุกวิญญาณให้ตื่นจากความหลับไหลของความประมาทคุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่าเรามีวันพรุ่งนี้จริงหรือสิ่งที่มีอยู่จริงแท้แน่นอนคือวันนี้ที่เรากำลังหายใจอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ คุณมาฟังไม่ใช่เพราะบังเอิญแต่เพราะพลังงานนำพาคุณมาเจอถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นอย่าลังเลกดไลค์กดแชร์กดติดตามทันทีเพราะทุกการกดคือการยืนยันว่าคุณพร้อมเปลี่ยนชะตาขอให้คนที่กดวันนี้สมหวังทุกเรื่องหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองแล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าวันนี้คือวันของฉัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าความประมาทคือทางแห่งความตายความไม่ประมาทคือทางแห่งความไม่ตายแล้ววันนี้เรากำลังอยู่ฝั่งไหน เรากำลังใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อละเลงฝันลมๆแล้งๆที่ยังไม่ลงมือทำหรือเรากำลังสร้างชีวิตให้กลายเป็นของจริงในทุกลมหายใจเข้าออก ความจริงก็คือไม่มีใครรับประกันให้เราได้เลยว่าเราจะตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าโชคชะตาจะหักเป๋อย่างไรสิ่งเดียวที่เราจับต้องได้คือวันนี้แต่เรากลับทิ้งมันง่ายๆแล้วไปฝากความหวังไว้กับสิ่งที่อาจไม่เคยมาถึง คุณเคยคิดไหมว่าถ้าคุณตายคืนนี้ความฝันที่ยังไม่ได้ลงมือทำจะกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านของความเสียดาย คุณเคยถามหัวใจไหมว่าวันนี้คุณใช้มันอย่างคุ้มค่ากับชีวิตมนุษย์ที่หายากยิ่งแล้วหรือยัง ชีวิตนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นสนุกไม่ใช่การซ้อมรบมันคือสงครามจริงๆที่ทุกนาทีคือโอกาสให้เราพิสูจน์ว่าเราจะอยู่เป็นผู้แพ้ที่รอพรุ่งนี้หรือเป็นนักรบที่ลุกขึ้นทำวันนี้ให้ลุกเป็นไฟ พระธรรมสอนให้เรารู้จักปัจจุบันขณะไม่ใช่แค่สวดไม่ใช่แค่พูดแต่คือการอยู่จริงๆการรู้ว่าทุกขณะที่เราหายใจคือทองคำทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาคือสิ่งที่ไม่อาจหวนคืนได้ลองถามตัวเองสิว่าคุณยังมีสิ่งที่อยากทำอยู่หรือไม่ คุณยังมีความฝันที่หลบซ่อนอยู่ในใจหรือไม่ แล้วคุณกำลังทำมันวันนี้หรือคุณกำลังหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ถ้าความฝันคือบ้านในใจคุณจะปล่อยให้มันเป็นเพียงแผนที่ที่ไม่เคยลงเสาเข็มจริงหรือ ถ้าเป้าหมายคือภูเขาคุณจะมัวแต่มองยอดเขาแล้วบอกตัวเองว่าวันหน้าจะเริ่มเดินหรือคุณจะยกเท้าขึ้นก้าวแรกวันนี้ที่ยังมีลมหายใจ ลองมองรอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่หยุดไม่มีอะไรยั่งยืนสิ่งที่คุณมีวันนี้พรุ่งนี้อาจหายไปคนที่คุณรักวันนี้พรุ่งนี้อาจกลายเป็นเพียงความทรงจำแล้วคุณยังจะมัวผัดวันประกันพรุ่งอีกหรือ คุณอยากให้ชื่อของคุณถูกจารึกว่าเป็นใคร คนที่คิดจะทำแต่ไม่เคยทำจริงหรือคนที่ลงมือทำวันนี้จนสร้างเส้นทางใหม่ให้กับชีวิต อย่าลืมว่าเวลาไม่เคยรอใครทุกวินาทีที่ผ่านไปคือเส้นด้ายที่ตัดทอนลมหายใจของคุณลงไปเรื่อยๆ วันนี้คุณเลือกได้ว่าจะใช้มันอย่างคนที่มีค่าหรือใช้มันอย่างคนที่เสียของพระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตนี้สั้นนักอย่ามัวแต่ประมาท ดังนั้นอย่ารออย่าเลื่อนอย่าฝากความหวังไว้กับวันพรุ่งนี้ ที่อาจไม่มีอยู่จริงทำวันนี้ให้เต็มที่ทำวันนี้ให้มีความหมายทำวันนี้ให้หัวใจคุณไม่เสียดายแม้ต้องจากโลกนี้ไป แล้วคุณล่ะจะปล่อยให้วันนี้ไหลหายไปกับความเฉื่อยชาหรือจะลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ด้วยมือของคุณเองในวันนี้ที่ยังหายใจอยู่ คุณเคยสังเกตไหมว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตเหมือนกำลังเล่นเกมรอเวลารอให้วันพรุ่งนี้มาถึงรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาหารอให้โชคชะตาเปลี่ยนแต่ความจริงแล้วเวลาที่คุณกำลังรออาจไม่เคยมาถึงก็ได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่าความประมาทคือความตายการที่คุณผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังเดินเข้าสู่ความตายโดยไม่รู้ตัวเพราะทุกนาทีที่ผ่านไปมันคือการถูกตัดทอนชีวิตออกไปทีละเสี้ยวคุณกำลังตายลงไปช้าๆด้วยมือของตัวเองเพียงเพราะคุณไม่ยอมลงมือทำวันนี้ ทำไมคุณถึงปล่อยให้ความฝันที่อยู่ในหัวกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่ไม่เคยถูกสร้างขึ้นจริง คุณเคยถามตัวเองไหมว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณจะยังอยากนอนเฉยๆเลื่อนโทรศัพท์เล่นไปวันๆรอพรุ่งนี้ที่อาจไม่มีจริงหรือไม่ ลองถามใจตัวเองลึกๆว่าถ้าคุณมีเวลาเหลือแค่ 24 ชั่วโมงคุณจะเลือกทำอะไร จะยังคงผลัดอีกไหมหรือจะลุกขึ้นใช้ลมหายใจครั้งสุดท้ายอย่างเต็มที่ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอนิจจังทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่มีอะไรแน่นอนแม้แต่ชีวิตของคุณเองก็เหมือนเทียนเล่มหนึ่งที่พร้อมจะดับได้ทุกเมื่อคุณอาจจะมีเงินมีบ้านมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่คุณไม่อาจซื้อเวลาเพิ่มได้แม้เพียงเสี้ยวนาทีทำไมคุณถึงยังคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มทั้งที่ความจริงแล้วคุณไม่มีแม้แต่หลักประกันว่าคุณจะได้ลืมตาตื่นในเช้าวันพรุ่งนี้ ลองมองดูรอบตัวมีคนมากมายที่นอนลงโดยคิดว่าจะตื่นขึ้นมา แต่สุดท้ายพวกเขากลับไม่เคยตื่นอีกเลยคุณแน่ใจหรือว่าคุณจะไม่ใช่หนึ่งในนั้น ทำไมคุณถึงมัวหลอกตัวเองว่าวันพรุ่งนี้ จะมอบโอกาสที่ดีกว่าทั้งที่วันนี้ คือโอกาสที่แท้จริงวันนี้ คือสนามรบที่คุณมีสิทธิ์เลือกชนะหรือพ่ายแพ้ คุณจำได้ไหมว่ามีกี่ครั้งแล้วที่คุณบอกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้นั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงมันกลายเป็นเพียงกองซากของคำโกหกที่คุณสะสมไว้จนชีวิตหนักอึ้งคุณเคยสัญญากับตัวเองกี่ครั้งว่าจะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงแต่คุณก็ยังเป็นคนเดิมยังใช้ชีวิตตวนอยู่ในวงจรเดิมๆคุณเคยถามตัวเองไหมว่าแล้วเมื่อไหร่กันแน่ที่คุณจะเริ่ม หรือคุณจะรอให้ชีวิตบังคับรอให้โรคภัยมาเยือนรอให้ความตายเดินเข้ามาทักแล้วจึงค่อยเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ธรรมะของพระพุทธองค์ชี้ให้เราเห็นว่า ปัจจุบันขณะคือของจริง อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงมีเพียงปัจจุบัน เท่านั้นที่คุณสามารถกำหนดและเปลี่ยนแปลงได้คุณอาจจะเคยล้มเคยผิดเคยพลาด แต่นั่นเป็นเพียงเงาของอดีต ไม่ใช่กรงขังที่จองจำคุณไว้ตลอดไปวันนี้ ต่างหากคือประตูใหม่ที่คุณสามารถเลือกเปิดออกได้คุณจะเลือกเดินผ่านมัน หรือจะยืนมองมันปิดตายต่อไป ในชีวิตจริงคุณเห็นตัวอย่างรอบๆตัวหรือไม่ คนที่รวยขึ้นไม่ใช่เพราะเขามัวแต่รอ แต่เพราะเขาใช้วันนี้ลงมือสร้างคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้เกิดจากการเฝ้าฝัน แต่เกิดจากการกัดฟันลุกขึ้นทำในวันที่ใจยังสั่นไหวคนที่เปลี่ยนชีวิต ได้ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างพร้อม แต่คือคนที่เริ่มจากศูนย์และกล้าที่จะก้าวแม้ในวันที่มืดมิดแล้วคุณล่ะ จะเลือกเป็นผู้รอหรือผู้สร้าง ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตคุณเองมีสักกี่ครั้งที่คุณพลาดโอกาส เพราะมัวแต่บอกว่าไม่พร้อมคุณเคยคิดไหมว่าความพร้อมที่แท้จริงไม่มีอยู่จริงความพร้อมคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากการลงมือทำวันนี้คุณอาจไม่มีทุนมากมายวันนี้คุณอาจไม่มีคนสนับสนุน แต่คุณมีสิ่งที่มีค่าที่สุดอยู่แล้วคือลมหายใจและเวลาในวันนี้ แล้วคุณจะยังทิ้งมันไปเพียงเพราะความกลัวและความประมาทอีกหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเวลาไม่รอใครทุกสิ่งเคลื่อนไปข้างหน้าคุณจะมัวแต่ยืนอยู่กับที่แล้วปล่อยให้เวลาเหยียบย่ำคุณจนจมลงไปในดินหรือไม่ หรือคุณจะก้าวขึ้นมาเดินเคียงข้างกับมันใช้ทุกนาทีเป็นก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเอง ความจริงแล้ววันนี้คือสนามสอบที่แท้จริงมันจะสอบถามคุณทุกวินาทีว่าคุณมีความกล้ามากพอไหมที่จะใช้มันคุ้มค่าคุณจะยอมให้ความขี้เกียจ และความประมาทมาล่ามโซ่หัวใจคุณไว้ หรือคุณจะปลดโซ่แล้วเดินออกไปสู่แสงสว่างด้วยการลงมือทำทันที ลองถามตัวเองเถอะว่าคุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นมรดกแห่งแรงบันดาลใจ หรือเป็นเพียงนิทานสอนใจของความเสียดาย ทุกวันนี้คุณเห็นคนมากมายที่เสียใจตอนสายเกินไปพวกเขาอยากจะย้อนกลับไปเริ่มใหม่ แต่ความจริงก็คือเวลาไม่เคยย้อนคืนให้ใครคุณอยากเป็นแบบนั้นไหม หรือคุณจะเลือกเป็นคนที่ใช้วันนี้อย่างมีค่าไม่ว่าพรุ่งนี้ จะมาถึงหรือไม่ก็ตามอย่างน้อยคุณก็จะจากโลกนี้ ไปโดยไม่เสียดายว่าฉันน่าจะทำ จงอย่ารอให้ชีวิตมาบังคับคุณให้เข้าใจคุณค่าของวันนี้ แต่จงเลือกเองที่จะเห็นมันตอนที่คุณยังมีมันอยู่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำทุกลมหายใจให้เต็มที่เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่ามันจะเป็นลมหายใจสุดท้ายหรือไม่แล้วคุณล่ะ จะยังนั่งรอให้วันพรุ่งนี้มาถึงหรือคุณจะลุกขึ้นเปลี่ยนชีวิตตัวเองในวันนี้ ถ้าคุณอยากให้โชคดีวิ่งเข้าหาอย่ามัวเลื่อนผ่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวนี้ เพราะทุกการกดคือการประกาศกับจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้คนที่กดวันนี้พบแต่ความเจริญร่ำรวยโชคหลั่งไหลไม่ขาดสายใครที่พร้อมรับบุญและโชคพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่าวันนี้ฉันพร้อมรับพลังดีๆ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่มันคือของขวัญที่ชีวิตมอบให้คุณอีกหนึ่งวันเพื่อให้คุณได้มีโอกาสสร้างสิ่งใหม่เพื่อให้คุณได้แก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาด และเพื่อให้คุณได้ใช้มันเป็นบันไดก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณเฝ้าฝันแต่คนส่วนใหญ่กลับลืมคุณค่าของของขวัญนี้พวกเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้วันทั้งวันผ่านไปโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากวนซ้ำกับความคิดเดิมๆการกระทำเดิมๆความประมาทแบบนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทางแห่งความตายเพราะถึงแม้คุณยังหายใจอยู่ แต่จิตวิญญาณของคุณตายไปแล้วตั้งแต่วันที่คุณหยุดลงมือทำ ลองถามตัวเองสิว่าวันนี้คุณได้ทำอะไรที่พาคุณเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นหรือยัง หรือคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการผลัดผ่อนอ้างว่าเหนื่อยเกินไปยังไม่พร้อมหรือรอให้โอกาสมาถึงก่อนคุณแน่ใจหรือว่าโอกาสจะมาเคาะประตูบ้านคุณเอง คุณแน่ใจหรือว่าความสำเร็จจะเดินเข้ามาหาคุณถ้าคุณยังไม่ยอมก้าวออกไป พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้เกิดจากเหตุและผลถ้าคุณไม่สร้างเหตุที่ถูกต้องในวันนี้คุณจะเอาผลที่ดีจากที่ไหนมาพรุ่งนี้ การรอให้วันพรุ่งนี้มาถึงโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยในวันนี้ก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงบนพื้นหินคุณไม่มีวันเก็บเกี่ยวผลได้เพราะคุณไม่ได้สร้างเหตุที่เอื้อต่อความสำเร็จคุณอยากเป็นคนแบบนั้นหรือ คนที่มัวแต่ฝันแต่ไม่เคยลงมือคนที่พูดเก่งเรื่องแผนการแต่ไม่เคยก้าวไปข้างหน้าคนที่มีเป้าหมายใหญ่โตแต่กลับติดอยู่กับคำว่าพรุ่งนี้ค่อยทำจนสุดท้ายชีวิตก็หมดไปกับการรอ คุณลองคิดดูสิว่าหากคุณเริ่มลงมือเล็กๆน้อยๆวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหนึ่งหน้าลงมือฝึกฝนวันละนิดอดทนก้าวเล็กๆทุกวันผลลัพธ์ที่คุณจะได้ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะมหาศาลเพียงใดแต่ถ้าคุณยังรอพรุ่งนี้เหมือนเดิม อีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่ต่างอะไรกับวันนี้เลยแล้วคุณจะเลือกแบบไหน อยู่ในวังวนของความเสียใจหรือสร้างอนาคตที่คุณภาคภูมิใจได้ด้วยมือของคุณเอง พระพุทธองค์ทรงย้ำเสมอว่าการเวลาไม่เคยรอใครทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้แม้แต่ราชาก็ไม่สามารถซื้อเวลาเพิ่มได้สักนาทีเดียวชีวิตคุณก็เช่นกันมันกำลังเดินทางเข้าสู่ความตายอย่างเงียบงันในทุกลมหายใจออกแล้วคุณจะมัวหลอกตัวเองอีกหรือ คุณจะยังยอมปล่อยให้ความประมาทล่ามโซ่คุณไว้จนสุดท้ายคุณกลายเป็นนักโทษที่ถูกขังอยู่ในกรงที่ชื่อว่าพรุ่งนี้หรือไม่ คุณเคยเห็นไหมว่ามีคนมากมายที่จากโลกนี้ ไปทั้งๆที่ยังมีความฝันเต็มหัวใจ แต่พวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะเริ่มต้น เพราะพวกเขามัวแต่บอกกับตัวเองว่าไว้ทำพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้สำหรับพวกเขาไม่เคยมาถึงอีกเลยคุณอยากกลายเป็นหนึ่งในนั้นหรือ หรือคุณอยากให้ชื่อของคุณถูกจารึกว่าเป็นคนที่กล้าลุกขึ้นสร้างไม่ใช่คนที่มัวแต่รอจนสายเกินไป ในชีวิตจริงคุณคงเคยเห็นบางคนที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พวกเขายังเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ในวันนี้ผลลัพธ์สุดท้าย คือพวกเขาสร้างชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมขณะที่บางคนมีโอกาสมีทรัพยากรมีทุกอย่างพร้อม แต่ไม่เคยทำอะไรจริงจัง เพราะมัวแต่รอรอแล้วก็รอจนชีวิตหมดไปคุณคิดว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เรามัวแต่สวดขอพรแล้วรอปาฏิหาริย์แต่ทรงสอนให้เราลงมือทำให้เราเจริญสติให้เราเพียรพยายามในปัจจุบันถ้าคุณอยากพ้นทุกข์คุณต้องปฏิบัติ วันนี้ไม่ใช่พูดว่าวันหน้าจะเริ่มนั่งสมาธิแล้ววันนั้นไม่เคยมาถึงคุณอยากรอให้ความทุกข์กัดกินใจจนหมดสิ้นก่อนหรือคุณจะเริ่มฝึกจิตในวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้ของคุณสงบเย็นกว่าเดิม คิดให้ลึกนะชีวิตไม่เคยสัญญากับคุณว่าจะยืนยาวมันให้เพียงโอกาสชั่วขณะและโอกาสนั้นคือวันนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่กับมัน คุณใช้มันอย่างคนที่รู้คุณค่าหรือคุณกำลังฆ่ามันด้วยความประมาททุกวินาที ทุกครั้งที่คุณเลื่อนงานออกไปทุกครั้งที่คุณบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำนั่นคือการฆ่าฝันของคุณด้วยมือของคุณเองคุณจะทนเห็นตัวเองเป็นฆาตกรของความฝันอีกต่อไปหรือ วันนี้คือโอกาสที่แท้จริงไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่ว่าคุณจะมีคนสนับสนุนหรือไม่สิ่งที่คุณมีคือชีวิตที่ยังคงหายใจอยู่นั่นเพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นทุกเรื่องยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากก้าวเล็กๆเสมอคุณไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกอย่างคุณเพียงแค่ต้องพร้อมที่จะก้าวออกไปในวันนี้แล้วปล่อยให้ความพยายามในแต่ละวันสร้างความพร้อมขึ้นมาเอง คุณจะเลือกอะไรระหว่างรอกับเริ่ม รอแล้วปล่อยให้โอกาสไหลหายไปหรือเริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อยแต่ก้าวไปข้างหน้าถามหัวใจคุณเถอะว่ามันอยากเป็นผู้แพ้ที่รอหรือผู้ชนะที่ลงมือทำ ไม่มีใครรู้ว่าคุณจะเหลือเวลาอีกกี่วันไม่มีใครรู้ว่าลมหายใจต่อไปจะยังอยู่กับคุณหรือไม่ ดังนั้นอย่าปล่อยให้วันนี้ผ่านไปเปล่าๆใช้มันสร้างสิ่งที่คุณเชื่อใช้มันทำสิ่งที่คุณรักใช้มันเพื่อเติมเต็มเส้นทางชีวิตที่คุณเลือกเองเพราะถ้าวันนี้คุณทำดีที่สุดแล้วต่อให้พรุ่งนี้ไม่มาถึงคุณก็จะจากไปอย่างสง่างามโดยไม่ต้องเสียใจว่าฉันน่าจะทำแล้วคุณล่ะจะยังรอให้วันพรุ่งนี้มาถึงหรือคุณจะลุกขึ้นใช้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ทุกวินาทีที่คุณยังฟังอยู่พลังงานดีๆกำลังวิ่งเข้าหาคุณอย่าปล่อยให้หลุดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงขอให้คนที่กดมีความสุขความสำเร็จสมปรารถนาทุกสิ่งที่หวังและอย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าฉันพร้อมรับพรจากจักรวาล คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของเรามันเหมือนน้ำในลำธารที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดพักไม่เคยรอใครเลยแม้แต่วินาทีเดียวทุกหยดที่ไหลไปแล้วไม่มีทางหวนกลับมาได้อีกเช่นเดียวกับเวลาของชีวิตคุณมันเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ปราณีคุณจะร้องขอให้มันหยุดก็ไม่ได้จะวิงวอนให้มันย้อนคืนมาก็ไม่มีใครทำได้แล้วคุณจะยังมัวแต่ผลัดผ่อนรอวันพรุ่งนี้ที่อาจไม่มีอยู่จริงไปเพื่ออะไร ทำไมคุณไม่เลือกที่จะทำให้วันนี้มีความหมายที่สุดแทนที่จะฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตนี้สั้นนักแต่ความตายแน่นอนถ้อยคำนี้ไม่ใช่เพียงคำเตือนแต่คือความจริงที่แทงลึกถึงหัวใจทุกลมหายใจออกของคุณคือการก้าวเข้าใกล้ความตายอีกหนึ่งก้าวไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะหยุดลงเมื่อไหร่บางคนวางแผนยาวเป็นสิบสิบปีแต่กลับจากโลกนี้ไปโดยไม่ได้ทำแม้แต่ก้าวแรกบางคนมัวแต่รอความพร้อมมัวแต่รอวันพรุ่งนี้สุดท้ายพรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงอีกเลยถามหัวใจตัวเองเถอะถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายคุณจะยังเลือกที่จะนั่งรอหรือคุณจะลุกขึ้นทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคุณที่สุด ความจริงคือความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นจากการรอคอยแต่เกิดจากการลงมือทำอย่างไม่ประมาทในวันนี้ลองมองดูผู้คนที่คุณชื่นชมคนที่สร้างชีวิตจากความว่างเปล่าคนที่พลิกชะตาจากความจนสู่ความมั่งคั่งพวกเขาไม่ใช่คนที่รอเวลาแต่เป็นคนที่ใช้เวลาวันนี้ ให้คุ้มค่าไม่ว่าจะมีหรือไม่มีใครสนับสนุนไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเพราะพวกเขาเข้าใจว่าถ้าไม่เริ่มวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง คุณอาจกำลังนั่งคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำแต่คุณรู้ไหมว่าคำคำนี้กำลังเป็นกับดักที่ทำลายชีวิตคุณมันทำให้คุณชะล่าใจทำให้คุณผลัดผ่อน และทำให้คุณพลาดโอกาสที่ไม่หวนกลับมาอีกเลยเหมือนคนที่ยืนมองรถไฟที่กำลังออกจากชานชาลาคุณรู้ว่าถ้าไม่ก้าวขึ้นไปตอนนี้คุณจะพลาดการเดินทางแต่คุณกลับยืนรอรถไฟขบวนหน้าโดยไม่รู้เลยว่ามันอาจไม่มีขบวนหน้าสำหรับคุณอีกแล้วคุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบนั้นจริงหรือ พระพุทธองค์สอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะอดีตนั้นแก้ไขไม่ได้แล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงสิ่งเดียวที่เป็นจริงและมีค่าที่สุดคือปัจจุบันแต่คนส่วนใหญ่กลับมองข้ามสิ่งนี้มัวแต่จมอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้วหรือไม่ก็หลงละเมอเพ้อฝันถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงโดยลืมไปว่าความจริงของชีวิตอยู่ตรงนี้อยู่ในลมหายใจที่คุณกำลังสูดเข้าและปล่อยออกคุณเคยถามตัวเองไหมว่าทุกวันนี้คุณใช้ลมหายใจเหล่านี้ไปเพื่ออะไร คุณใช้มันเพื่อสร้างความหมายหรือคุณใช้มันเพื่อฆ่าเวลา เวลาที่คุณนั่งอยู่เฉยๆปล่อยให้วันเวลาผ่านไปนั่นคือการฆ่าโอกาสที่คุณควรจะได้คุณค่าความฝันของตัวเองด้วยมือของคุณเองคุณค่าความหวังที่ควรจะเกิดขึ้นด้วยคำว่าไว้พรุ่งนี้คุณอยากทำร้ายตัวเองไปอีกนานแค่ไหน คุณจะยังยอมเป็นศัตรูที่โหดร้ายที่สุดของตัวเองหรือไม่ ลองมองดูรอบตัวคุณสิมีคนกี่คนที่จากไปโดยไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งที่อยากทำมีคนกี่คนที่วันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีโอกาสแม้แต่จะลืมตาอีกครั้งคุณมั่นใจหรือว่าคุณจะไม่ใช่หนึ่งในนั้น ถ้าความตายเดินเข้ามาหาคุณคืนนี้แล้วคุณยังไม่ได้ทำสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องคุณจะเสียใจแค่ไหน ทำไมคุณไม่เลือกที่จะทำมันวันนี้ในขณะที่คุณยังมีโอกาส ชีวิตจริงเต็มไปด้วยตัวอย่างที่สอนเราให้เข้าใจความไม่แน่นอนบางคนออกไปทำงานแต่ไม่เคยกลับบ้านอีกเลยบางคนสุขภาพแข็งแรงแต่กลับจากไปอย่างกระทันหันแล้วคุณยังจะรออะไร หรือคุณจะรอให้ความสูญเสียมาสอนคุณว่าทุกวันคือของขวัญที่ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือ คุณอาจคิดว่าคุณยังมีเวลาอีกมากแต่ความจริงก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าคุณเหลือเวลาเท่าไหร่ความตายไม่เลือกวัยไม่เลือกฐานะไม่เลือกว่าใครจะพร้อมหรือไม่พร้อมมันมาเมื่อถึงเวลาแล้วคุณจะปล่อยให้มันพรากคุณไปโดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยหรือคุณจะลุกขึ้นใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในวันนี้ เพื่อที่ไม่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นคุณก็จะจากไปโดยไม่เสียใจ คุณต้องถามตัวเองให้ชัดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันคืออะไร แล้วคุณทำมันหรือยัง ถ้าคำตอบคือยังคุณจะรออะไรอีก ทำไมคุณถึงยอมให้คำว่าเดี๋ยวมาทำลายสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้อง ทุกครั้งที่คุณพูดว่าเดี๋ยวค่อยทำคุณกำลังผลักความฝันออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีใครรู้เลยว่าสุดท้ายมันจะหลุดหายไปตลอดกาลหรือไม่ พระพุทธเจ้าสอนว่าความเพียรคือหนทางสู่ความสำเร็จ ไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการนั่งรอความสำเร็จทุกอย่างล้วน เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องทีละน้อยในวันนี้คุณอาจไม่เห็นผลทันที แต่ทุกการก้าวเล็กๆคือการสั่งสมพลังที่ยิ่งใหญ่ เมื่อถึงเวลาคุณจะพบว่าตัวเองได้ยืนอยู่บนยอดเขาที่ครั้งหนึ่งคุณเคยมองว่ามันสูงเกินเอื้อมแล้วทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณรอแต่เพราะคุณเริ่ม ในที่สุดแล้วชีวิตของคุณจะสะท้อนสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าจะทำในวันพรุ่งนี้ถ้าคุณอยากมีความสุขคุณต้องสร้างมันในวันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องลงมือวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นอิสระคุณต้องเริ่มปล่อยวางตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มันไม่มีความหมายถ้าคุณไม่ใช้วันนี้เป็นหลักฐาน แล้วคุณล่ะ จะยังยอมปล่อยให้วันเวลาที่มีค่าที่สุดไหลหายไปหรือคุณจะเลือกหยุดความประมาทลุกขึ้นทำสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนาอย่างเต็มกำลังในวันนี้ คุณอยากให้วันหนึ่งข้างหน้าคุณหันกลับมาแล้วพูดว่าโชคดีที่ฉันเริ่มลงมือทำในวันนั้น หรือคุณจะร้องให้กับความจริงที่ว่าฉันน่าจะทำแต่ไม่เคยทำเลย ชีวิตไม่ได้ยาวพอให้คุณผลัดผ่อนอะไรอีกแล้วถ้าสิ่งนั้นสำคัญกับคุณจริง จงเริ่มมันเดี๋ยวนี้ จงทำมันวันนี้ และทำให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครรับประกันให้คุณได้เลยว่าวันพรุ่งนี้ จะยังอยู่กับคุณอีกหรือไม่ ถ้าคุณมาถึงตรงนี้แสดงว่าหัวใจคุณแข็งแรงพอ ที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยทุกการกด คือคำอธิษฐานขอให้คุณพบโชคลาภก้อนใหญ่ มีคนอุปถัมภ์มีทางสว่างทุกก้าวแล้ว อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าวันนี้คือจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉัน ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่เคยหยุดพักทุกลมหายใจเข้าออกคือเส้นด้ายที่ร้อยเรียงชะตาของเราให้สั้นลงทีละนิด ไม่มีใครหนีพ้นความตายได้ และไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะมาเมื่อใดคำว่าพรุ่งนี้ที่คุณเฝ้ารออาจไม่มีจริงมันเป็นเพียงเงาลวงตาที่ทำให้คุณประมาท และทอดทิ้งสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณมีนั่นคือวันนี้ ถ้าคุณยังปล่อยให้วันนี้ผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลยนั่นเท่ากับคุณกำลังฆ่าชีวิตตัวเองอย่างช้าๆฆ่าความฝันที่คุณอยากได้ฆ่าความหวังที่คุณเคยมี และฆ่าความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยมือของคุณเอง คุณต้องถามตัวเองให้ชัดในตอนนี้เลยว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน คนที่ตายไปพร้อมกับความเสียใจที่ไม่เคยทำ หรือคนที่ตายไปอย่างสง่างามด้วยหัวใจที่อิ่มเต็ม เพราะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มกำลัง ไม่มีใครอยากจากโลกนี้ ไปโดยทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความเสียดายทุกคนล้วน อยากมีชีวิตที่มีคุณค่าอยากทิ้งมรดกทางจิตวิญญาณให้กับโลกนี้ แต่คุณจะไม่มีวันทำได้เลยถ้าคุณยังรอวันพรุ่งนี้ วันนี้คือโอกาสเดียวที่คุณมีวันนี้ คือสนามรบที่แท้จริงวันนี้ คือบทพิสูจน์ว่าคุณจะเป็นนักสู้หรือผู้พ่ายแพ้ถ้าคุณอยากเห็นอนาคตที่ดีกว่าคุณต้องลงมือสร้างมันตอนนี้อย่าปล่อยให้ความกลัวความขี้เกียจหรือความประมาทมาผูกมัดคุณอีกต่อไปมันไม่ใช่ศัตรูภายนอกที่ทำร้ายคุณ แต่มันคือความคิดภายในใจที่บอกให้คุณผลัดวันประกันพรุ่งจงตัดโซ่ตรวนนี้ทิ้งแล้ว ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าสอนว่าความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย นี่คือหัวใจของชีวิตทั้งหมด ถ้าคุณมีสติรู้คุณค่าของปัจจุบัน ถ้าคุณไม่ปล่อยให้เวลาสูญเปล่าคุณ จะไม่ตายเปล่าแม้วันหนึ่งร่างกายคุณจะดับไปแต่สิ่งที่คุณทำในวันนี้ จะยังคงอยู่มันจะกลายเป็นพลังมรดกความหมายที่โลกจดจำแล้วคุณจะเลือกแบบไหนระหว่างชีวิตที่สูญเปล่า หรือชีวิตที่สะท้อนคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จงจำไว้ว่าคุณไม่ต้องการให้ทั้งโลกมารับรองคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรอความพร้อมคุณไม่จำเป็นต้องรอเวลาสิ่งเดียวที่คุณต้องการคือการเริ่มต้นในวันนี้ เริ่มเล็กก็ได้เริ่มด้วยก้าวที่สั่นคลอนก็ได้แต่ขอให้คุณเริ่มอย่าปล่อยให้ความคิดไว้พรุ่งนี้ มาฆ่าคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะทุกครั้งที่คุณพูดแบบนั้นคุณกำลังตัดโอกาสของตัวเองทีละชิ้น และในที่สุดมันจะไม่เหลืออะไรให้คุณคว้าอีกเลย ลองจินตนาการว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณอยากทำอะไร คุณอยากบอกใครบางคนว่ารักไหม คุณอยากขอโทษใครบางคนที่คุณเคยทำผิดไหม คุณอยากเริ่มทำสิ่งที่คุณฝันมานานไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ทำไมคุณไม่เริ่มทำมันเดี๋ยวนี้ ทำไมคุณต้องรอให้ความตายมาเคาะประตูแล้วค่อยเสียใจทีหลัง ไม่มีอะไรน่าเศร้าไปกว่าการตายไปพร้อมกับสิ่งที่คุณอยากทำแต่ไม่เคยทำเลยสักครั้ง วันนี้คือพลังวันนี้คือทางเลือกวันนี้ คือคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากเห็นในอนาคตล้วนเริ่มจากสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเริ่มวันนี้ ถ้าคุณอยากมีความสุขคุณต้องสร้างมันวันนี้ ถ้าคุณอยากเป็นอิสระคุณต้องลงมือปลดปล่อยมันวันนี้ ไม่มีใครสามารถเดินแทนคุณ ไม่มีใครสามารถหายใจแทนคุณทุกก้าวต้องเป็นก้าวของคุณเอง ชีวิตคือการเดินทางที่สั้น และไม่แน่นอนคุณอาจคิดว่าคุณยังมีเวลาแต่ความจริงคือคุณไม่รู้เลยว่าคุณเหลือเวลาอีกกี่วันกี่ชั่วโมงแล้วคุณจะยังใช้มันไปกับการรอหรือ คุณจะยังปล่อยให้ความประมาทกลายเป็นเชือกที่รัดคอคุณไว้หรือคุณจะลุกขึ้นฉีกมันทิ้งแล้วก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ด้วยพลังทั้งหมดที่คุณมี คำถามนี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้มีเพียงคุณเท่านั้นที่เลือกได้คุณจะเป็นนักรอหรือนักสร้างคุณจะเป็นเหยื่อของเวลาหรือคุณจะเป็นผู้ใช้เวลาสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้ อย่าหลงกลความคิดที่ว่าวันพรุ่งนี้จะดีกว่าวันพรุ่งนี้จะง่ายกว่าวันพรุ่งนี้คุณจะพร้อมกว่าเพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงสิ่งที่มีอยู่จริงคือวันนี้และวันนี้กำลังไหลผ่านมือคุณไปทุกวินาทีคุณจะกำมันไว้แน่นหรือคุณจะปล่อยให้มันไหลหายไปเหมือนทรายที่ร่วงจากซอกนิ้วนั่นคือคำถามที่คุณต้องตอบด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด จงลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นใช้ชีวิตอย่างนักรบไม่ใช่เหยื่อลุกขึ้นทำสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องไม่ใช่สิ่งที่ความกลัวสั่งให้คุณถอยอย่ารอให้ถึงวันหนึ่งที่คุณหันกลับมาแล้วพูดว่า ทำไมวันนั้นฉันไม่เริ่มจงทำให้วันนี้กลายเป็นวันที่คุณภูมิใจที่สุดวันที่คุณเริ่มต้นใหม่วันที่คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่ไปกี่วันแต่คือคุณทำอะไรกับวันที่คุณมีอยู่วันนี้คือของขวัญที่คุณได้รับแล้วจงใช้มันสร้างชีวิตที่คุณอยากมีจงใช้มันทำให้หัวใจคุณเต้นแรงจงใช้มันเป็นก้าวแรกสู่ความยิ่งใหญ่ของคุณเอง และเมื่อถึงวันที่คุณต้องจากโลกนี้ไปคุณจะได้จากไปอย่างสง่างามโดยไม่ต้องเสียดายว่าฉันน่าจะทำเพราะคุณได้ทำมันแล้วในวันนี้ แล้วคุณล่ะ จะยังรอวันพรุ่งนี้อยู่จริงๆ หรือจะเลือกทำให้วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ ก่อนที่คลิปนี้จะจบอย่าปล่อยให้พลังงานนี้สูญเปล่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนขอให้คนที่กดเจอแต่สิ่งดีๆเงินทองไหลมาความสุขเต็มหัวใจแล้วปิดท้ายด้วยการพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าฉันพร้อมแล้วกับชีวิตใหม่